สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมอาร์นะครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาชมเด็กดำกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่วันนี้ผมพาสาวน้อยคนนี้นะครับสี Black and Tan นะครับซึ่ง marking ชัดมากๆเลยนะครับโอ้โหดูคิ้วสิครับสวยมากๆลูกสาวคุณพ่อคอบบ้านะคนนี้ลูกสาวคุณพ่อคอบบ้าดูคิ้วซะก่อนว้าว เห็นแล้วว้าวมากๆเลยนะครับสำหรับคนนี้คือน้องน่ารักมากๆแล้วหน้าเขาก็จะกลมไปไหนเนี่ยหน้าเหมือนน้องหมีน้อยเลยหน้าเหมือนหมีน้อยเลยคนนี้สวยมากจริงๆนะครับสำหรับลูกสาวคุณพ่อคอบบ้าแล้วก็ผมชอบในความ marking เขานะครับคือคิ้วเขาใหญ่นะครับตรงแผงคอตรงแผงอกเนี่ยชัดเจนมากๆคิ้วแบบใหญ่สวยมากๆเลยนะครับเพราะเนี่ยเสน่ห์ของแบล็คแทนเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับคิ้วต้องชัดแผงคออกถุงเท้าต้องมีทั้ง4ข้างนะครับต้องชัดเลยนะครับแล้วความกลมมาจากไหนความกลมมาจากไหนกลมมากๆเลยกลมมากๆเลยกลมป๊อกเลย ทำความรู้จักกับอะไรเนี่ยวิตามินเหมือนเดิมชอบมากเลยค่ะชอบมากเลยค่ะใครกินก็ชอบแล้วดูด้านข้างนะครับ ความบึกบักความกลมความสวยนะครับแล้วหน้าจะแบนไปไหนหน้าคือแบนมากๆเลยนะครับหน้าน้องแบนมากๆคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับอายุ2เดือนนะน้องผู้หญิงอายุ2เดือนเป็นผู้หญิงที่สวยน่ารักหน้ากลมมากๆแล้วดูหุ่นดูตัวสั้นมากๆเลยนะครับนี่สำหรับความน่ารักความแบ๊วนะครับลูกสาวคุณพ่อคอบบ้าของเราความซ่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับจะมีคลิปน่ารักน่ารักของน้องนะครับตอนเขาวิ่งเล่นอะไรอย่างนี้ให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับใครจะมาชมตัวจริงของน้องๆนะครับฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าฟาร์มอยู่ลาดพร้าว101ซอย46ของเรามีที่เดียวนะครับชื่อ heropom ด้วยนะไม่มีหลายชื่อหลายอะไรนะครับของเรามีที่เดียวเลยนะครับลาดพร้าว101ซอย46นะครับสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับก่อนเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเรานะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆของใช้ต่างๆนะครับที่นี่มีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอกผ้ารองขวดน้ำถาดฉี่อะไรก็แล้วแต่นะครับอาหารซื้ออาหารที่นี่มีส่วนลดอาหารให้ด้วยนะครับมีส่วนลดอาหารให้ด้วยเพราะเราได้รับการสนับสนุนจาก Royal Canin นะครับผมในการทำส่วนลดสำหรับฟาร์มใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นผลประโยชน์ของลูกค้าทั้งนั้นเลยนะดีมากๆนะครับซื้อน้องที่นี่รับน้องที่นี่กลับไปพร้อมของใช้เลยไม่ต้องไปแวะที่ไหนซึ่งสิ่งของต่างๆของใช้ต่างๆเนี่ยเราก็เอามาใช้จริงในฟาร์มด้วยเราทดลองใช้แล้วว่าดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นภายใต้แบรนด์ heropom เองนะครับหลายๆผลิตภัณฑ์เลยที่ออกมาหรือว่าของใช้อะไรต่างๆก็จะมีนะครับมีชุดโปรโมชั่นให้ด้วยนะหลายชุดมากๆเลยอย่าลืมไปติดตามกันในลิงก์ LINE Shop นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับกับสาวสวยคิ้วใหญ่ๆนะครับ mark ชัดๆแบบนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ กับลูกสาวคุณพ่อคอบบ้านะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะมีความน่ารักความซนความขี้อ้อนให้ดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเราจะไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆนะครับวันนี้ผมอะนะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปอะไรทำอะไรน่ารักน่ารักมาให้ได้ชมกันแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมีสาระความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการดูแลน้องปอมมาพูดคุยกันวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ